ค่ะ คราวนี้เราก็จะมาตัดผ้าที่จะห่อตัวพวงอย่างนี้นะคะ อันนี้ ผ้า 1 เมตรเราตัดเป็น4ชิ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะใช้สัดส่วนของผ้านะคะ ใช้สัดส่วนของผ้า อันนี้ก็คือพับครึ่งนะคะ ตัดผ้าตรงนี้พับครึ่งนะคะ ถ้าจะเอาให้แบบ ละเอียดจริงๆก็คือต้องใช้ไม้บรรทัด ตัดกับ ที่ตัดกระดาษนะคะ แต่อันนี้ครูจะใช้ลักษณะของสัดส่วนของผ้านะคะ เพื่อที่จะง่ายขึ้น แล้วเราก็ตัด นะคะ อันนี้ ชิ้นที่2เนาะ แล้วเราก็พับครึ่ง นี่ครับ ตัวนี้ยังอยู่นะ เสร็จแล้วเราก็พับครึ่ง อันนี้มันตามยาวนะ ได้2ชิ้น นะ ก็พับครึ่ง มีอีกชิ้นหนึ่ง นะคะ เสร็จแล้วก็พับครึ่ง อันนี้มันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสพับทางไหนก่อนก็ได้นะคะ ตัดซะก่อน จะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วไอ้ตัวเนี้ยพับครึ่งอีก แบบนี้ ทีนี้ผ้าเนี่ย ถ้าสังเกตมันจะมีลักษณะทางยาว ทางแนวนอนกับแนวตั้งเนาะ ทางขวาง ถ้าเราพับลงไปเงี้ย มันพับลงได้ง่าย นี่ก็คือเป็นทางที่เป็นเส้นตรงเนาะ เส้นยืนมัน ถ้าอย่างเงี้ย มันจะงอมันจะพับลงยาก เราก็ไม่พับทางนี้นะคะ ให้เราพับทางที่มันเป็นเส้นเส้นตรงนี้นะคะ เรียกว่าเส้นยืนของผ้าหรือเปล่าเนี่ย มันจะพับลงง่าย สังเกตเอาก็ได้นะคะ ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วก็ตัด ก็ได้แบบนี้ เสร็จแล้วพับครึ่งอีกทีนึง ได้แบบนี้2ชิ้น นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ พับ ตรงนี้ลงมา ประมาณครึ่งเซนก็ได้ นะคะ เนี่ยนะคะ พับริมด้วยมันนะคะจะได้ลักษณะแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะใช้ปืนกาวนะ ใช้กาวซิลิโคนร้อนเนาะอันนี้ตรงนี้มันจะเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะคะเราก็จะหันเข้าไปอย่างนี้ เราจะค่อยถอยหลังลงมานะคะถอยหลังลงมาเรื่อยๆตรงนี้ตรงที่เรา มาร์กไว้ตรงนี้นะคะก็คือตรงที่เราจะใส่รัดข้อใส่อะไรตรงนี้นะคะเราก็เริ่มตรงนี้ นะคะ ตรงนี้ ครึ่งหนึ่งนะคะครึ่งหนึ่งมาใส่กลางหลังนี่เลย จริงๆแล้วครูอยากจะให้ทำเป็นลักษณะอย่างเงี้ย ก็คือปิดไปหมดเลยนะคะ ปิดใส่ผ้าเลยแต่ว่าถ้าอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นมันค่อนข้างจะเปลืองผ้านิดนึงเดี๋ยวลองแบบนี้แล้วกันมันก็คงจะอยู่เหมือนกันนะคะ นี่นะคะอาจจะเหลือนิดนึงไม่เป็นไร นะคะ โอเคนะ เสร็จแล้วเราก็ ใช้กาวร้อน ตรงนี้ผ้ามันจะงอขึ้นเนาะแล้วก็แต้มเข้าไปสักน้อยหนึ่ง นะคะแล้วก็ ปิดระวังมันร้อนนะคะมันร้อน โอเคด้านนี้นิดนึง แล้วก็ยาวลงมา ใช้ปืน ถูๆลงไป ไปไหนล่ะไปถ่ายอยู่ด้านนอก นะคะ กดลงไปอย่างนี้นะคะเขาก็จะอยู่ ผืนต่อไป อันนี้เราอาจจะพับไว้ก่อนก็ได้นะคะพอดีครูสาธิตครูยังไม่ได้พับไว้ เสร็จแล้วก็ วางต่อเราจะถอยหลังมาอย่างนี้นะคะถอยหลังมาเรื่อยๆ ระยะห่าง ก็ประมาณถ้าอยากเอาถี่หรือห่างอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะเราจะเลื่อนลงมาเนี่ยประมาณเกือบ1นิ้วก็ได้หรือเราจะเอาประมาณครึ่งนิ้วอันนี้ก็แล้วแต่เราหรือจะเอาเส้นหนึ่งถี่ๆก็เรื่องของเรานะอันนี้ขึ้นอยู่กับเรานะคะเสร็จแล้วเราก็ดึงขึ้นมาข้างบน อย่างนี้ ทากาว ทากาวที่นี่อันนี้เราก็อาจจะไม่ให้ต้องให้มันโดน ตรงนี้ แล้วก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เราไม่ต้องไปดึงจนมันย่นนะคะ เดี๋ยวถ้ามันย่นเดี๋ยวจะบอกวิธี ประมาณนี้ ถ้าสมมติว่าเราทำไปเนาะ ท้องตรงเนี้ยมันตึงหรือมันล้างมันย่นนะคะ ให้เราเอากรรไกรนี้ขีบ อย่างนี้เลย เหมือนเราตัดเย็บเสื้อผ้านะคะ มันก็จะ ลดคลายตัวคลายการตึงออกนะคะ ให้เราขีบนะคะ แล้วค่อยแปะแผ่นต่อไปนะคะ พอถึงตรงสุดท้ายนะคะ ตรงสุดท้ายเนี่ย มันจะเกยกันขึ้นมานะ แล้วมันก็จะมีช่องว่างนิดนึง เนี่ยมันจะต้องเกยกันขึ้นมาอย่างนี้นะคะ ให้มันทับกันไปเลยไม่เป็นไรนะคะ เสร็จแล้ว เราก็จะพับตรง นี้ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นนี้เข้ามาอย่างนี้นะคะ ทั้งด้านซ้ายและ ด้านขวา นะคะพับอย่างนี้ อย่างนี้นะ มันจะเกยกันนะคะ ตรงนี้ตรงรอยต่อ นะคะ เราก็จะเอาไปปิดอย่างนี้นะคะ อันนี้สมมติว่าเนี่ยครูทำชิ้นใหญ่เนาะ สมมติว่าตัวนี้ครูตัดใหญ่ เนี่ยมันก็จะเอามาปิดอย่างนี้เลยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็นรอยที่เราไล่ลงมาใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นปลายผ้า เราก็เอาทับลงไปเลย นะคะ ทางนู้นเขาก็จะมีรอยพับก็ช่างมันไม่เป็นไร นะคะ ประมาณนี้ อันนี้ครูเอาตัวอย่างที่เป็นตัวปิดทับ ปิดทับจนหมดเลยนะ ตัวนี้ครูจะพับทั้งวงเลย จะไม่มีช่องว่างเหลือ นะคะ แล้วก็ทากาว เอามาสาธิตให้ดู นะคะก็จะประมาณนี้ มันก็จะเป็นคู่ตรงนี้เป็นรอยพับกับตรงนี้เป็นรอยพับนะคะอันนี้ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะก็จะเป็นโครงท้องของมันไว้ อันนี้ครูทำชิ้นใหญ่ระยะห่างมันจะเยอะนะคะไม่เหมือนตัวเล็กนะ นี่ครูร่นเวลามาทำให้ดูนะคะ โอเคนะคะ